สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Angel Kiss Tarot นะคะ มาเจอกับแม่หมอเออีกแล้ว ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงนะคะสำหรับเดือนสิงหาคม 2561 นะคะ ในคลิปเป็นการดูดวงสำหรับคนหมู่มากนะคะ ไม่ได้ดูให้ท่านคนเดียว ไม่ได้ดูส่วนตัวนะคะ แต่ว่าเป็นการดูเบื้องต้นเพื่อเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นการแนะนำแนวทางนะคะ มีอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังนะคะ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ให้ยึดในเรื่องการคิดดีทำดีไม่ว่าจะท่านจะอยู่ในศาสนาใดนับถือศาสนาใดนะคะ ก็ให้ยึดหลักปฏิบัติตามศาสนาของท่าน อย่างเช่นศาสนาพุทธนะคะ ก็ยึดเรื่องทานศีลภาวนาเอาไว้นะคะทำบุญก็ทำบ่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นะคะ การมีน้ำใจการถือศีลการสวดมนต์ ท่านหลายๆท่านที่ติดตามแม่หมออยู่ มีการติดต่อมาบอกว่าอยู่เมืองนอกนะคะ จะทำบุญยังไงดีสวดมนต์ได้ค่ะภาวนาก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นะคะ ตามศรัทธาแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยปัญหาชีวิตเยอะชอบปรึกษาโอเคเราจะทำยังไงให้ดีขึ้นแม่หมอก็แนะนำไปทำบุญนะคะ ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะทำสังฆทานก็ได้ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับเด็กทำบุญโลงศพก็ได้นะคะ ตามศรัทธาแต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเนี่ย คนเราเนี่ยต้องเปลี่ยนที่การกระทำของตัวเองด้วย <laughs> บางทีไปทำบุญแต่ว่าไม่เปลี่ยนการกระทำของตัวเองเนี่ยอันนี้มันก็จะแก้อะไรไม่ได้นะคะ ก็บางท่านก็มีไปเสริมดวงเปลี่ยนเบอร์นะคะมาปรึกษาแม่หมอหลายๆท่านคงรู้ว่าแม่หมอมีรับปรึกษาเรื่องหินมงคลนะคะ ก็ สามารถปรึกษาได้ทางแฟนเพจนะคะ ถ้าสนใจแม่หมอร้อยเองทุกเส้นนะคะ จะเป็นหินมงคล <laughs> แบบนี้นะคะ ก็จะเลือกให้แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ก็ตามงบแล้วก็จัดสรรให้เนื่องจากหินมีหลายชนิดแล้ว มีความแตกต่างกันในเรื่องรายละเอียด อันนี้ต้องพูดยาวนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำว่าหินอะไรที่เส้นเดียวจบนะคะ หลายๆเรื่องเนี่ยปกติแม่หมอจะแนะนำให้ทำแยกนะคะ จะได้มีพลังงานหินเต็ม แต่ว่า ถ้าจะแนะนำก็คือจะเป็นหินจักระนะคะ ที่ว่า1เส้นนะคะ มีหินถึง7ชนิดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวท่านใดสนใจไปปรึกษาได้ทีหลังนะคะ ในเรื่องของการดูดวงในคลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านฟังโดยใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็ไป ปฏิบัตินะคะ ไป apply ในชีวิตตัวเองของแต่ละท่านแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยนะคะ ว่าในเดือนนี้ การพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ เริ่มที่ความรักก่อนเลยนะคะ ความรักจะเป็นของคนที่โสดนะ คนที่โสดหมายความว่ายังไงคะแม่หมอ คุณคุยกับใครบางคนอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันเป็นแฟนอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเอ่ยว่าโอเค ตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะเธอ <laughs> อะไรแบบนี้นะอ่ะชาวราศีสิงห์คะคุณ ได้พบเจอแหละใครบางคนอยู่ตอนนี้มั่นใจนะคะ มีไพ่ The Star คนที่คุณแบบถูกอกถูกใจนะคะ มี Queen of Cups นะคะ อาจจะเป็นคนราศีธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณคิดว่าคนคนนี้น่าจะพรั่งพร้อมด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเหมาะกับคุณนะคะ เนื่องจากว่า นอกจาก The Star แล้วยังมี The Empress นะคะ มีไพ่Major ถึง 2 ใบนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของเพศหญิงที่เป็นแบบไพ่ดีนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการดูทั่วไปนะคะ ไม่ได้ดูส่วนตัวฉะนั้นเนี่ย คนที่ดูอยู่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็คือเพศตรงข้ามของคุณนั่นเองนะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมีลูกติดก็ได้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ตอนเนี้ย มันก็กำลังดำเนินไปอยู่ แต่ suddenly นะคะ คุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันเข้าถึงยาก อยู่ดีมันก็สะดุดอะ จริงๆ คุณคิดว่าคุณสามารถรักคนคนนี้ได้ชอบคนคนนี้ได้นะ ถูกใจคุณด้วย แต่ทำไมคุณรู้สึกว่ามันยากจังเลยอยู่ดีมันรู้สึกว่าเข้าถึงยากนะคะ มันมีไพ่ดาบขึ้นมาแต่ว่า แม่หมอใช้ไพ่ชุดBefore Tarot นะคะ จะเป็นดาบที่ยังปักอยู่ในหินอยู่ คือทุกสิ่งทุกอย่างจริงมันยังไม่ค่อยเคลียร์ชัดเจนอะอยู่ดีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ คนที่คุยๆกับใครบางคนอยู่นะคะ ในโมเมนต์นี้อาจจะรู้สึกแบบนี้นะ ก็ลองคบดูต่อไปนะคะว่าเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ มีคู่รักแล้ว คือความรักของคุณน่ะมันดูเหมือนกับ stable แบบมานะคะ หรือว่าเป็นความรักที่คุณคิดว่าอาจจะมีความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่อยู่ๆคุณรู้สึกว่ามัน ไม่โอเค ไม่โอเคแบบมีไพ่ The Moon ขึ้นนะคะ หมายถึงคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์ รู้สึกว่า ลุ่มๆดอนๆเบื่อๆเซ็งๆทะเลาะกัน ง้องแง้งแต่จริงๆมันไม่ใช่ประเด็นอะไรใหญ่ๆเลยแต่อยู่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ นะอยู่ดีก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วอยู่ดีๆก็ คุณรู้สึกอยากติดต่อแฟนเก่าขึ้นมาหรือเปล่าหรือแฟนเก่าติดต่อคุณมาอย่าลืมนะว่าที่บอกเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะไพ่อาจจะหมายถึงตัวคุณติดต่อเขาไปหรือเขาติดต่อคุณก็ได้นะคะมีไพ่6ถ้วยคนเก่าๆนะคะรักครั้งเก่านะคะกลับมาติดต่อกลับมาอาจจะส่งเมสเซจทักมาทาง Facebook ทาง LINE นะคะอาจจะติดต่อกลับมาทำให้คุณหวั่นไหวนะรู้สึกว่าแบบ เออ แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนเป็นประเด็นขึ้นมาที่มัน pop up ขึ้นมานะคะมีเกณฑ์นะคะในเดือนนี้คนเก่าๆคนรักเก่าในอดีตนะคะอาจจะติดต่อกลับมาหรือคุณอยากจะติดต่อคนรักเก่าขึ้นมาเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันของคุณน่ะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไรความสัมพันธ์มันเหมือนกับ มันแป๊กอะ <chuckles> ฉะนั้นนะคะก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการที่เราจะนอกใจนะคะคือส่วนใหญ่เข้าใจนะว่าบางคนเนี่ย แฟนเก่าเลิกกันแต่ว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ไม่ได้เลิกคุยนะคะแต่ก็ให้รักษาขอบเขตไว้แล้วกันถ้าคุณปัจจุบันเนี่ยคุณมีคนใหม่เรียบร้อยแล้วอะคุณจะกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยก็ให้มันอยู่ในขอบเขตของการคุยลักษณะปรึกษากับเพื่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า เดี๋ยวก็คุยกับแฟนเก่าเดี๋ยวก็มาคุยกับแฟนใหม่นะคะมันก็จะซ้ำซ้อนซับซ้อนแล้วก็จะเริ่ม complicate นะคะหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเพราะมันเริ่มจากแบบนี้ <chuckles> ตอนแรกๆคุยกันไม่มีอะไรแล้วมันก็ยืดเยื้อต่อเนื่องมานะคะอะก็ เดี๋ยวจะมาดูเรื่องการงานนะคะการงานของชาวราศีสิงห์ ได้รับมอบหมายงานนะคะค่อนข้างเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มี10ดาบนะคะการจะเริ่มโปรเจกต์อะไรๆเหนื่อยๆนิดหนึ่งนะคะไม่เหนื่อยนิดหนึ่งอะเหนื่อยเยอะด้วยนะคะแล้วก็งานของคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการต่างประเทศอาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องการงานของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะหรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภที่มีความเกี่ยวเนื่องเรื่องงานกับคุณนะคะมีไพ่ต่างชาติขึ้นด้วยนะคะไพ่ The World อาจจะเป็นการทำงานต่างบ้านต่างถิ่นต่างเมืองเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ อย่างที่บอกนะว่า10ดาบนะคะแล้วก็ขึ้น10ไม้ฉะนั้นเรื่องการงานของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีอุปสรรคเยอะนะคะแนะนำให้ไปปล่อยปลานะคะปล่อยชีวิตสัตว์นะคะอุปสรรคที่มีอยู่เนี่ยอาจจะช่วยให้ราบรื่นมากขึ้นนะคะอย่าลืมหลังจากทำบุญนะคะ ต้องอุทิศด้วยบางคนทำบุญแต่ว่าลืมอุทิศมันก็เหมือนกับเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็รับบุญเต็มๆเลยนะคะอย่าลืมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราไม่รู้ว่าเราเคยไปเบียดเบียนใครหรือเปล่าเขารออยู่นะก็นะคะมีโอกาสไปทำบุญจริงๆมันทำอะไรก็ได้แต่ว่าจากหน้าไพ่ดูมานะคะอยากให้ไปปล่อยชีวิตสัตว์ปลาแบบนี้ไปซื้อหน้าเขียงในตลาดก็ได้นะคะถ้าคุณไปปล่อยตัวเล็กๆที่เขาขายตัวละ5บาท10บาทอะคือมันคือปลาปล่อยไงคือยังไงเขาก็ไม่ฆ่ามันมากินอยู่แล้วถูกไหมฉะนั้นถ้าแบบเป็นการแนะนำอะนะคะไหนๆจะทำบุญแล้วจะได้บุญ เยอะขึ้นนะคะก็ไปช่วยชีวิตเขาแบบซื้อปลาจากตลาดตัวที่ใหญ่หน่อยก็ไม่ได้แพงมากนะแม่หมอเคยปล่อยนะคะปลาดุกก็น่าจะประมาณโลละไม่ถึง100นะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ปลาช่อนจะแพงนิดนึงนะคะก็แล้วแต่ศรัทธาแต่เรื่องการงานจะเจออุปสรรคเยอะนะคะชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ฉะนั้นเนี่ย รู้ตั้งแต่แรกก็เตรียมแผนให้ดีๆนะคะ อาจจะหมายถึงว่างานที่คุณอาจจะรู้สึกอยากจะลาออกด้วย งั้นดูให้นะคนที่มีทำงานอยู่มีเกณฑ์ได้ย้ายงานเปลี่ยนงานไหมนะคะมีไพ่ Hangman นะคะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยนะคะ เหมือนว่า จริงๆมีไพ่ The Sun ด้วย แม่หมอคิดว่า เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแต่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ มันยังมีอะไรติดค้างผูกพันทำให้คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานของคุณให้เสร็จสิ้นก่อนน่ะ คือ อาจจะมีบริษัทหรือ Headhunter มาทาบทามคุณแล้วด้วยซ้ำ เสนอเงินที่มากกว่าหรือว่า offer หรือเพื่อนมาชวนนะคะ แต่มันยังไปไม่ได้ เพราะงานที่ทำปัจจุบันนะคะ มันยังค้างคาอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยคิดว่ายังไม่มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนนะสำหรับเรื่อง การเงินนะคะ การเงิน เดี๋ยวจะดูเรื่องการเรียนให้ด้วย การเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ ถามเรื่องเงินไม่มีไพ่เหรียญเลย เดี๋ยวไปเปิดอีกสัก2ใบนะคะ เรื่องการเงินไม่ค่อยดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบใช้จ่ายเงินบางอย่างแบบกะทันหันอาจจะต้องเสียเงินเสียทองในเรื่องของการเดินทางนะคะ แบบฉุกละหุก หรือว่า มีเรื่องของการเดินทาง มีเกณฑ์ด้วยว่าอาจจะเป็นต่างประเทศนะคะ ต่างถิ่นแบบนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินแบบนั้นแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ถามว่ามีเงินจ่ายไหมมี จริงๆมีนะคะ แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นเอาเงินออมมาจ่าย มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ คุณไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน มีไพ่เดินทางนี่นะ คือไพ่6ดาบนะคะ มีโอกาสอาจ จะไปเรื่องงานก็ได้ เพราะว่ามีไพ่2ไม้นะคะ มีไพ่2ไม้ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางค่อนข้างชัดเจนนะคะ แบบกระทันหันด้วยเสียเงินเสียทองในเรื่องแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนนะคะสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนะคะ และยังอยู่ในวัยเรียน เรื่องการเรียนจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้จริงๆได้ไพ่ The Lover นะคะ The Lover เห็นไหมขอโทษนะ ไฟมันไม่ค่อยแบบ ไฟมันสว่างไปนิดนึง แม่หมอยังไม่ได้นะคะ ซื้อไฟมา โอเค การเรียนนะคะ มีไพ่ Lover ถ้าถามว่าภาพรวมการเรียนนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันติดที่ไพ่ Devil นิดนึง ตัวเองอยากจะอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า ตัดสินใจอยาก จะเรียนบางอย่าง อยากจะสอบบางอย่าง มี passion คือไพ่ Devil ไม่ได้เป็นไพ่เสียเสมอไปนะคะ มันอาจจะหมายถึงความ ต้องการที่จะเรียนต่อในสายวิชาชีพ สายนี้มาก วิชานี้มาก อยากจะเรียนคณะนี้มากๆ แต่อาจจะโดนต้านทานจากคนรอบข้าง อยากจะไขว่คว้า อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ บางคนเรียนสายวิทย์มาอยู่ๆ อยากจะมาบอกที่บ้านว่าอยากจะเรียนเป็น Interior Design นะคะ หรือเรียน Designer หรือไปเรียนเป็นเชฟ อาจจะโดนคัดค้านอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมี passion มากๆ ซึ่งแต่ถ้าถามแม่หมอมองว่ามันจะมีคนรอบข้างเราก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เห็นด้วยนะคะ อาจจะมีเพราะว่ามีไพ่ 5ดาบไอ้5ไม้นะคะไม่ใช่5ดาบ5ไม้นะคะมี Devil อย่างที่บอก แต่คือแม่หมอคิดว่าน่าจะทำได้นะคะ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องการเรียนเรื่องการสอบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมี passion มากๆตั้งใจจริงๆ น่าจะผ่านไปได้เพียงแต่ว่าคุณจะต้านทาน แล้วก็แสดงให้คนรอบข้างเห็นหรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณรักคุณชอบ คุณสามารถทำมันได้จริง ๆนะคะอ่ะก็จะเป็นการดูดวงนะคะ เบื้องต้นสำหรับชาวลัคนาราศีนะคะ สิงห์ประจำเดือนนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม subscribe แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ